Good Plan ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนกรอกฟอร์ม Medical Levy Exemption นะคะ ลดหย่อนภาษีออสเตรเลียค่ะ search เลยนะคะ Medical Levy Exemption not entitled Medical Claiming an Exemption ค่ะ ไปที่ Service Australia ค่ะ แล้วก็จะเจอหน้าเว็บ Medicare Entitlement Statement นะคะ How to get one ค่ะ มี 2 แบบนะคะ เป็นออนไลน์กับ paper เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทั้ง 2 แบบเลย เริ่มกันที่ paper นะคะ with a form พอคลิกหน้าใหม่ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดเป็น PDF ไฟล์ค่ะ จะเจอหน้าตาแบบนี้ เลื่อนลงมาได้เลย เป็น Tax Agent หรือเปล่า No นะคะ ข้ามไปที่ข้อ 5 ได้เลยค่ะ มี current expire Medicare card ไหม เราเป็นนักเรียนไม่ต้องเนาะ No ใส่นามสกุล ใส่ชื่อ ใส่เพศ ใส่วันเดือนปีเกิด ใส่เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ที่อยู่ของเรา มีที่อยู่เดียวก็ใส่ same as above นะคะ ไปกันต่อ เป็น tax agent post หรือเปล่า บอก no ค่ะ เพราะเราทำเอง อันนี้เป็นประเทศที่ก่อนที่จะมาออสเตรเลียนะคะ ก็ตอบ Thailand ค่ะ แล้วก็อยู่มานานเท่าไหร่ ก็นับอายุเราอะเนาะก่อนที่เราจะมา อันนี้มี Medicare ประเทศอื่นหรือเปล่า ตอบ no นะคะ ทั้งสองข้อเลย 15 16 17 ได้มีการ lodge application permanent resident หรือเปล่า partner visa parent visa อะไรพวกนี้ ก็ตอบ no ไป แต่ถ้าใคร lodge partner visa ไว้ยังไม่ grant หรือ grant แล้วในระยะคาบเกี่ยวก็ต้องตอบนะ เดทวันที่ยื่น application ผ่านหรือเปล่า หรือว่ากำลังรออยู่หรือเปล่า อันนี้ถ้าโดนปฏิเสธวีซ่านะคะ ถ้ามีการยื่นอันอื่นมาแล้วก็ข้ามไปเนาะ เราไม่มีอยู่ละ มีข้อ 18 นะคะ มีการ lodge parent aging parent contribute หรือเปล่า ก็ no เหมือนกัน ไปข้อ 19 ค่ะ ไปกันต่อ อันนี้เป็นแต่ละ financial year ต้องกรอก 1 ฟอร์มนะคะ ถ้าเราทำของปีที่แล้วก็คือ 2022 ถึง 2023 แต่ถ้าเราทำของปีนี้ก็จะเป็น 2023 ถึง 2024 อันนี้เรายังอยู่ต่อหรือเปล่า ถ้าเรายังเรียนต่อ ทำงานต่อเราก็ตอบ no ไป มีchecklist อะไรบ้าง ก็คือแอปพลิเคชัน ตอบคำถามครบไหม ตอบคำถามมีการลงวันที่เรียบร้อยไหม Certified Passport ต้อง JP Certified นะคะ มีการส่งวีซ่า Vivo Check เข้าไป แล้วก็เป็น cover letter ของ private health insurance ของเรา ทีนี้ก็ใส่ชื่อเต็ม กรอกชื่อเต็ม ติ๊ก consent นะคะ ใส่วันที่ แล้วก็ส่งอีเมลไปที่ mes@serviceaustralia.gov.au ค่ะ ส่งเอกสารไปด้วยนะ ไปกันต่อ แบบ online form นะคะ เราต้องมี ImmiMyGov Account นะคะ โทษที เป็น MyGov Account เนาะ sign in ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ต้องเตรียมเอกสารอัปโหลดเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของปีที่แล้วเนาะ เราได้ complete ไปแล้วค่ะ ถ้าทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ทั้งทางโพสต์ ทางไปรษณีย์ ทางออนไลน์ เราจะได้เอกสารหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่ยืนยันว่าเราไม่ eligible ในการเคลม Medicare ถ้าเราขึ้นหน้านี้นะคะ ให้ skip ไปเลย ไปดูการอัปโหลดเอกสาร แต่ถ้าเราคลิก next แล้วมาเจอหน้านี้ แล้วก็ next ต่อเลยค่ะ ใส่ข้อมูล passport ของเรา passport number passport country ชื่อต่างๆนะคะ เพศ แล้วเราก็ consent เพื่อตรวจสอบข้อมูล จากนั้นระบบก็ next แล้วก็จะ verify ใส่เบอร์โทรศัพท์ อีเมล address แล้วก็ที่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย กด next ได้เลยค่ะ ยืนยันที่อยู่อีกทีนึง next อีก แล้วก็นี้ให้เลือก MyGov Inbox นะคะ เป็นจดหมายที่เขาจะส่งให้เรา สะดวกกว่า กรอกคล้ายๆกับตัวฟอร์มเมื่อกี้เลยเนาะ ก็จะเป็นประเทศที่เราเคยอยู่มาก่อนที่จะมาออส นานเท่าไหร่ เรามี Medicare ของประเทศอื่นๆไหม next ไปนี่ก็เป็นได้lodge application ของ permanent resident ไหม ก็ no ไป อันนี้เราเคยตอบไปแล้วก็เลยไม่ต้องอัปโหลดเอกสารเพิ่มนะคะ พวกเอกสารยืนยันตัวตนเนาะก็ดีอย่าง อ่ะ เรามาดูกันอัปโหลดเอกสารนะคะ เขาก็จะนำเราไปสู่หน้าให้อัปโหลดเอกสารมีพาสปอร์ต มีวีซ่า มี supporting document ตัว supporting document ก็คือตัว private health insurance ของเรา เราก็เลือก proof of health insurance เนาะ เนี่ย อันนี้เป็นพาสปอร์ตที่มันเบลอนะ ต้องอัปโหลดใหม่ อ่ะ เราก็ consent consent แล้วก็ submit application ค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอจดหมายเนาะอย่างที่บอก หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ